สวัสดีครับ วันนี้ จะมาสอนทำ รวมอดีตนะฮะ นะครับ คือระหว่างนี้ก็ กำลังถ่ายละคร การ์ตูนเรื่องใหม่อยู่เนาะ ก็เลยแวะมาทำให้ดู สมมติ ว่าพี่จะทำ เป็น อะไรดีตลาดก็ได้ พี่ก็เอาฟู้ดสตอร์มา แล้วก็ สร้างไป อันนี้ก็ copy มาอีก ต้องก๊อปอันนี้ใช่ไหม copy แล้วก็วาง แล้วก็เอาอันนี้มา อะไรก็ได้ แล้วแต่เลยนะครับว่าจะ มันเป็นยังไง โอเคนะครับ อะไรอีกวะทำอะไรอีกดี ตกแต่งมีต้นไม้ด้วย เห็นว่า น่าจะมีมือใหม่เข้ามาดูช่อง ของเราด้วยนะคะก็เลย กะว่า จะทำ เป็นการสอนอีกอย่างหนึ่งเนาะ ทีนี้ พอเรากดสร้างอะไรเสร็จใช่ไหมแล้วเราก็เซฟไว้ตรงนี้นะฮะนี่ เซฟไว้ว่า มา เก็บ หนึ่ง โอเค เสร็จแล้วเซฟเสร็จแล้วนะคะแล้วทีนี้เราก็ เมนู prop แล้วก็มาตรงนี้ฮะ prop save data upload เนาะ เข้าไป จะขึ้นหน้านี้นะคะให้เรากดติ๊ก I agree ฉันเห็นด้วยติ๊กเข้าไปแล้วก็กด send ก็คือตอบส่งนะ กดอ่านแล้วก็จะขึ้น ID มา ทีนี้ ถ้าเราอยากใช้ ID นี้ทันทีแล้วก็กด copy ตรงนี้นะคะนี่ มันก็จะขึ้น copy the ID กดกากบาทออกเลย แล้วทีนี้นะคะก็ให้ทุกคนกด all reset ตรงนี้นะ แล้วก็กดอันแรก ทีนี้เราก็มากดตรงนี้ search by props ID ตรงนี้นะ กดเข้าไป แล้วเราก็ถ้าเราคัดลอก ID มาแล้วให้เรากด paste prop ID นะฮะ กดตรงนี้ แต่ถ้าเรายังไม่คัดลอกมาแล้วก็พิมพ์ตรงนี้เนาะสมมติพี่คัดลอกมาแล้ว ก็จะกดตรงนี้ แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดดาวน์โหลด อันนี้คือถ้าเราติ๊กแค่คำว่า I agree อย่างเดียวตามที่บอกก็จะเป็นการแบบนี้ไม่ให้ขึ้น prop list เนาะแล้วทีนี้แล้วก็สร้างได้ตามสบาย สร้างอะไรอีกสร้างอะไรก็ได้แล้วก็สร้างตกแต่งเพิ่มเติมให้มันสวยเนาะ สมมติว่า ID แรกเต็มแล้วนะแล้วก็ตกแต่งไปแล้วทีนี้ ID ที่2เราก็สามารถเซฟได้นะครับแล้วก็เซฟได้เซฟเลย แต่พี่จะเซฟทับเพื่อเป็นการประหยัดทรัพยากร Market 2 Market number 2 โอเค เซฟเลย แล้วทีนี้ จริงๆ อย่าเซฟทับนะครับ เพราะว่า ID แรกจะหาย แต่พี่เซฟทับเพราะว่าอันนี้สอนเฉยๆเนาะ จริงๆ ควรมาเซฟเป็นเซฟใหม่เนาะแต่ไม่เป็นไร อันนี้พี่สอนเฉยๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ตอนนี้ก็กำลังอัดละครอยู่นะคะ รอก่อนเนาะ พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้ดูนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ